สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นอ่าเพิ่นประดับนะครับเนาะ ก่อนที่เข้าพรรษาครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเพิ่นเฮ็ดประดับไว้งามงามครับอยู่ที่วัด ปู่วัดป่าอุดรนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้ตามแนวทาง งวดเข้าพรรษาปู่วัดป่าอุดรครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของปู่วัดป่าอุดรมื้อนี้นะครับจะได้ตัวใด เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ผม งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนาะพอดีเข้าพรรษาพอดีครับบอกกี่มือเลขก็สิออกมาครับ เอฟ ซี ครับผมก็เลยมาตั้งตามให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เอา งานเข้าพรรษาเลยครับเด้ออันนี้นะครับเราเป็นประดับประดาไว้ครับ เอฟ ซี ผมสวยงามนะครับเนาะก่อนที่เขาไปชมคลิปของปู่วัดป่าอุดรครับ อันไหนล่ะปู่
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน
อ่า
เพราะว่านางไปสันเขาผู้เพิ่นสิมาบวชนางอยู่นี่เห็นบ่
อ่า อ่า
อ๋อครับผม
เพิ่นพาไปสันเขาบ้านเพิ่น
โอ
ครับ
เมียเพิ่น้มารับ
อ่า
อ๋อ
บัดนี้ปู่ก็เลยนั่งรถไป สันเขา
ครับ
อ่า
อืม
มันก็เลย
สามตัว
มาเต็มเต็มตัว
ก็เลยสามตัวมาเต็มเต็ม
สามตัวแตกเลย
ไปนั่งโอ้ยสามตัวนั่นแหล้วแต่ว่าบ่ได้ลงนะ
โอ
อ่า
้
บ่ได้ลง
โอ้ทะเบียนรถเพิ่น
ทะเบียนรถนั่งไปสันเขา
อ่า
โอ้นั่งรถคันนั้นทะเบียนเท่านั้น
เออ
อ่าก็เลยแตกสามตัว
เออ
โอ้ห่วย
เนี่ยเนี่ยนั่งขั้นไปสันเขาเนี่ย
พ่อเป็นตารถไม่ปูนางตัวครับพี่ครับท่านนะ
เอ้าเห็นบ่หันเขามาเมื่อนั้นเห็นครูบาไม่เป็นนางอยู่หันบ่
ครับครับผม
อ่าเห็นอยู่
นั่นละนั่นละเพิ่นมาบวชน
โอ
อืมครับผ้ม
ำลัดเพราะว่าขั้นอยู่บ้านมันซน
เออ ครับผม
ก็เลยเอาขั้นอยู่บ้านลงซะนี่
อ่า โอ
บัดขั้นนางไปของแฟนเพิ่นนี่เพิ่นบ่เอาลงจัง
้
โอ
ซี่นะ
อ่า
้ครับผม
โอ้ยยังว่าคือจังเสียดายแท้ๆเออ
โอ้ที่ไปที่มาสามตัวแตก อ่าสองสี่หกเนี่ย
เออ
อ่า
โอ้โถ
นี่ล่ะ
ครับผมเอาเอาเอฟ
นี่ล่ะขั้นนี้ล่ะ
ซี ครับเบิ้งเอาครับ เอฟซีครับผม
เสียดายอยู่โอ้ยก็ยังว่าโค้งสุดท้ายก็บ่เข้ามาเนาะซั่นดอก
เออเอา เออคันจังหวะจังสี่ปุ๊บดิพ่อจากโลกความฝันเนาะปู
อ่า
เออ
เออเอาตัวนี้คลุมตัวเดียวรถบ่
แต่แล้วเลขฝันกูก็รุดเตรียมหนึ่งเนาะ
เออ
อ่า
หกหกหกหามันเป็นหกสี่
ครับ
อ่า
เนาะ
ครับผมแมนครับผมอืมอ่า
หก หก สี่หกเนาะ
อืมแมนแมนครับผม
กูให้หาหกหกหาเนาะ
ครับ
เอาวันนี้มาตามแนวทาง
รุดเต็มหนึ่ง
อ่า
เลขฝันน่ะนะแต่ว่าเลขรถนี่
ปู่วัดป่าอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มเต็มแล้วสามตัว
ครับผม
อ่า
กันเฮาจับใส่เอาวะ
อืม อ่ามันก็
จับ
อืม
มีสองสี่แปดหกบ่ หรือสองสี่หกหก
สอง หกสี่หกเด้
สี่
สองหกสี่หก
เออมันมาทั้งสามตัวเลยไหม
เออกระตัดหกออกตัวหนึ่งมันก็ถึงแล้วปูหกก็บอกทั้งสองตัวแล้วตัวเดียว
เออ เพราะว่า
เออ
แม่นว่าจังไดเฮาก็ได้นะเพราะว่าคันเฮาซื้อไทยนี่มันสี่หกมันเต็มๆอยู่แล้ว
อ่า ครับผม
ครับผม
อืม
เอา มื้อนี้ตามแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับ เอฟ ซี ครับผม
บัดนี้ขั้นไม่มันมาดเดี๋ยวบัดนี้ผู้นางไปสันเขา
เออ
ว่า
เอาคันใหม่บัดมาดบัดนี้
เตรียมจดเลยบัดนี้
โอ้โห
โอ้โหไปตอนไหนล่ะปู่
ไปมือว่างวันที่หานั่นน่ะสันเขาเฮียนหลาน
โอ้ ครับผมอืม
หลานเขาเฮ็ดบ้านใหม่
อ่า
เขาเลยมาม่นลงลุงไปสันเขาให้
โอ้
เขาเลยเอารถมาฮับบัดนี้
อ่า
มันสิบ่แม่คันนี้ซะบ่บัดนี้
โอ
อ่า
้
นี่ล่ะที่ไปที่มาน่ะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายก็บ่พากันมามื้อนั้นก็เลย ไปวันที่
อืม
วัน
นะ
วันที่ใดเนาะมื้อนั้นไปสันเขาไหมวันที่ใดวะ
ครับผม
มื้อนั้นไปสันเขาวันที่ใดวะ
อืม
นั่งรถไปสันเขาไหมนั่งไปแล้วก็มือรุ่นมันก็มาก็ออกไหม
ครับ ครับผม
อ่า
กับวันที่สามสิบเลยเว้ย
อืม โอ้
มันตรงกับวันอาทิตย์ว่าวันที่สามสิบ
จักแล้วปู่พยายามบ่ได้คือกัน
เพราะว่าเมื่อนั้นผู้แฟนเพิ่นเป็น
อืม
เป็น ทำงานธนาคารนะ
ครับผม
อ่า
เพิ่นเลยหยุดได้เพิ่นเลยมาหาแฟนเพิ่นไปสันเขาบ้าน
อืม
อื
ครับผมอืม
ม
เพิ่นเลยเอารถคันของเพิ่นมา
ครับ
อืม
อันคันที่เพิ่นผู้มาบวชนั่นมันมันผัน
ชน
อยู่บ้านคันนั้นถึกส้นนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
อ่า
คันนี้คันนี้เอาลงอยู่แต่ว่ามันบ่ทันออกมานี่
เอ่อ
คันนี้บ่ทันออกนี่คันนี้
โอ้งวดนี้ก็เลยเสียวขั้นถึงลงนี่บ่ถึงส่วนนี่บ่ออกปัว
เอาลงทั้งสองคันก็ได้เพราะว่าคันถือส้นนี่บ่ทันออก
ว่าตัวมันสิบ่หลายตัว
อ่า
เออ
นี่นี่คันถือส้นนี่
เออ
อืม
หาเทียมันมานี่นี่เอา
เออ
นี่เบิ่งเลยนี่
โอ
นี่คันถือส้น
้ อ่าเก้าแปดห้าเก้า
อ่า
อืม
ห้วยเก้าแปดห้าตัวเดียวเท่านั้นแล้วปู
อ่า
เอาแต่แล้วแต่นี่จดเลยนี่เออนี่
เออ
อ
นี่
เออเก้าแปดห้าตัวเดียวเท่านั้นแล้ว
ืม
เออ
เออ
เก้าแปดห้า
เออ
นี่นี่คันถือส้นเนี่ยนี่
อืม อืม
เออมันมีเก้าสองตัวตัดมันถิ่มตัวหนึ่ง
เออ
อืม
เออสิเนื้อสิเอา
แล้วแล้วเอาเอาขั้นผู้นางไปบัดนี้
อ่า
เออ
เมื่อวันที่ เมื่อวันที่อัน
อืม
ห้าเนี่ย
อ่า
ขั้นนี้ผู้นางไปนี่
อ๋อ
ผู้นางขั้นไหนออกขั้นนั้นไหม
โอ
โอ้โห้
อ่าเห็นว่าให้นั่งบ่ได้นั่งนี่ออกรถทันที
เป็นเรื่อง
แม่น
อืมอืม
เลย
ผู้ไปหวดนั่นก็เอารถวัดนี่ตัวนั่งไป
ครับ
อ่า
ไปเฮียนนั่นนั่นเอฟมินยูทูบอ่ะ
อืม ครับผม
อ่า
นั่งไปมื้อนั้นก็เอาลงเลยก็ไว้
โอ
อ๋อ
ออกเล้ยมื้อนั้นก็เลยแต่โดนแล้วว่าเว้าไม่คือไม่
ครับผมอืม ครับอืม
อ่า
นี่บัดนี้เอาขั้นนี่บัดนี้ผู้ผู้นั่งไปสันเขาบ้านหลาน
ครับผม
นี่
อ่า
ขั้นล่าสุดนี่ เห็นบ่
เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า
อืม
เอ้าสี่ตัวเลยบอกปู้บัตรนี่
อืม
เอาลงสี่ตัวเลย
โอ
เอาตัดเด่นเอา
้ เอาเอา เอฟ ซี ครับผมตัดเอาเด้อกับเด้อ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า
อืมยังคือออกดีแท้บัดนี้
เออ
เอา
<laughs>
ลงสดสดร้อนๆให้ท่านบัดนี้
โอ
เออ้ เอา
ขั้นนั้นบ่ท่าน
อืม
ขั้นนั้นมือวันที่สามสิบ มันก็ยากทั้งนั้นทั้งนี้เนาะบ่ได้เขามาเอาเนาะ
ครับ ครับผม
คันเขามาเอาก็เต็มเต็มแล้ว
อื
เอา
มันก็มันจังไดก็ซื้อจังไดก็ได้ดอกกันสี่หกทั้งท้ายมันน่ะ
ครับผมอืมขั้นซื้อ
อืม
เว้นแต่ผู้สิบ่ซื้อเนาะปู่เนาะ
เออมันจะสิบ่ซื้อ
ครับผม
แต่ว่าคันเฮาตัดหน้าตัดหลังมันก็อาจสิได้สามตัวจังซี่นะเพราะมันเป็นสองหกสี่หกนะ
เออ ครับ เออตัดหกทีมตัวหนึงก็ได้แล้วสามตัว อันนี้คือกันนี่เก้าแปดห้านี่
<laughs> เออ
ตัดเก้าทีมตัวหนึงก็จะได้สามตัวกันตัวนี่เนาะ
อ่า
เออ เจ็ดศูนย์นี่ก็ กับหนึ่งห้านี่ก็
แต่แต่แต่ว่าสองตัวแต่กูได้ต่อหวดนี่จะลืมเด้อ
เอออันไหน
เออ
นี่นี่สองตัวผู้ได้ต่อหวดนี่เห็นบ่นี่
ปู เออ
มันมีหาเก่าครับ
เอ้ามันก็อยู่ในนี่แล้วหาเก้าไม่ปู
ครับ เออหาเก่ามีอยู่แต่ว่าตัวนึงคู่กันเด้
ได้จังไหนปูฝันบ่
เออ
ตัวคู่กันเด้เห็นบ่
ตัวหกเจ็ดอ่ะ
เออเอาลงน้ำทำไมฮะแต่มันออกเด้
อ้าวบาทนี่ครับยูซีครับมีหกเจ็ดนำอีกเอา
อืมแต่ต่อหวด
เอาหกเจ็ดครับยูซีครับผม
อันนี้ทะเบียนรถ
อืม
ฝันบ่ปู
ฮะ
ฝันบอดเลขตัวหกเจ็ดนี่ปู
ฝันบ่ มาจากไหนตองวัดมาจากไหนครับ
เรียกมาต่อหวดเรียกตาม
โอ้
เรียกตาม
อ๋อบ่ได้ฝันแต่ว่าเป็นเลขตามมา
อืม
เออ
ตั้งแต่งวดที่แล้ว
เรียกตามแต่ว่ามันก็มาตรงกับเลขรถเนาะ
ครับผม
อ่า
มันเก้าหานะ
อืม เออมันก็ตัดออกกับแปดหาเก้าหาก็มีอยู่อยู่นี่ก็ได้เอาตัดไว้ก็ได้
อืม
เก้าห้าแปดห้า
แต่ว่าเลขนิมิตไม่มีบ่ปูบ่ฝันบ่
มีเลขตามนี่
อ่ะบ่งวดนี้ล่าสุดนี่
เออนี่เด้เก้าเก้าหานี่
มีฝันบ่ครับ ฮะ
เก้าหาครับเป็นหกเจ็ดนี่เด้
เออ
มันมันเป็นเลขฝันปูเด้ปูตามเด้
โอ้เลขฝันตั้งงวดที่แล้ว
เออฝันจังหวัดที่แล้ว
เราเลยมาตามอีก
ปูว่าหาเทียมมันมา
โอ้ครับ
เก้าห้าหกเจ็ดเนาะ
เออ
ครับผม
นอกจากนั้นก็เป็นของเรียกเลขรถบ่นี่เลขทะเบียนรถ
ครับผม
อืม
เลขติดตามเก้าห้าแปดเจ็ด มันมีคือเลขรถที่แล้วครับพี่ผม ตัดเอาให้สองตัว
เนี่ยของอีพอว่างหันรุดเต็มหนึ่งเนาะ
ครับผม
อืม
อายุเพิ่นหกสิบห้า
อืม
หกสิบห้าสิบหกนั่นนะ ก็เลยออกสี่ซ้ำเนาะ
อืม ครับผม
รุดเต็มหนึ่ง เอางวดนี้ละเนาะ
ครับ
มาสามตัวอีกไปนะทะเบียนรถบัดนี้
เออ จะมาสามตัวอีกอีกปนปูเนาะ
จังว่าขั้นนี่ละขั้นนางไปเมื่อวันที่ห้านี่ละ
ครับผม
เจ็ดออกทั้งสามตัวเลยสันนี่
อ่า
ครับ
ก็เลยว่านั่ง บ่รับเลขกันท้ายเฮานี่ละ
จ้า
บัดนี้ก็เลยเสียวอัน
อ่า
อ่า
อันขั้นนางไปสันเขา เนี่ยหลานนี่ละก็เลยเอาลงของรถของอัน หลานมาหับมือนั่นละ
อ่า
โอ้
อาเทียมมันมาอีกสันดอก
แม่น
อืม
แต่ว่าอัน ลูกหลานก็ได้เด้อหาหนึ่งอ่ะ
โอ้
อ๋อไป
ฮะ
หกหนึ่งอ่ะนะคือฝันว่าอันรถมันเสีย
โอ้
จ้า
ได้ได้
ฝันว่ามันเสียอันงวดงวดมันออก สี่หกนั่นล่ะ
โอ
โอ้้
แต่ยังยังหกหนึ่งพอได้ออก
โอ
โอ้
้
เออ
สี่หกออกแล้ว
โอ
เออ
อืม้
สี่หกหกหนึ่ง
โอ้มันเป็นสี่หกหกหนึ่งบ่
อืม
จ้า
อืมนั่นแหล้วสุกใส่เฮียนไม่ยังสั่นแหล้ว
อ่า
อ่า
จ้า
อ่า
อืม
พอดีได้ทุนขึ้นแม่หลวงลุง
โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเออ
อ่า
จ้าสี่หก
เอา
ได้ทุนขึ้นมันดีแล้วเออได้ค่าห่วยมันหมดบ่หน่อยเด้เลี้ยงคนหมดบ่แม่นหลายหมื่นอยู่ติ
จ้า
อ่า
หลายอยู่จ้า
เออนั่นแล้วบ่แม่นเงินแสนพุ่นบ่
จ้างวดนี้ลูกหลานจะซื้อหาหนึ่งหกหนึ่งนี่ละ
นั่นเห็นบ่ ทั้งตัวกินทั้งอีหยังอีกมันก็บ่เป็นหมด้
โอ
แม่นจ้าเกียบ
หน่อยเว้ยได้ทุนขึ้นก็บ่ธรรมดาแล้ว
จ้า
เออ
จ้า
เออเอาซ้ำนี่เนาะ
จ้า
เนี่ยเอาเอาลงลง